จะเอากระตังนะคะไปนั่งไปนั่งโหลกกล้านะคะ
น่าสนุกเนาะ
แม่มาต่อยจะไม่โค้งเหมือนย่า
อ่าอ่าชมได้เลยนะ
ได้ยังฝ่ายตัดได้ยัง
คนคนสวยนะซา
ฮะ
ฝ่ายตัดเสร็จยัง
ลีน่านะคะ
ครบแล้วเนี่ยสองสี่หกแปดสิบ
หนูนาซาลีน่านะคะเอฟ ซีนะคะชมกันได้เลยนะที่นี่ที่เดียวนะ
สิบสองสิบสี่สิบหกแล้ว
เดี๋ยวฝ่าย
ช่องเบ้นกกอกนะคะ
แผนกขนส่ง
แผนกขนส่งเดี๋ยวจะ
แผนกขนส่ง
ทำงานละ
สู้ๆจ้าสู้ๆจ้า
มันไม่มีแดดนะคะไม่มีแดด
แผนกขนส่งไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
ไอเอาไม้ยาวๆไหม
อ่าเขาเขามีไม้อ่ะ
ไม่รู้นะแต่เอาไปไว้ไหนเมื่อเช้านี้นะ
แอดอันนั้น แอดอะไรนะ
ถ้าจะให้ไป
วันวันนี้มีใครมารับจ้าง
หันหน้ามาหาคนแล้วหันหันท้ายไปทางโน้น
โอ้ยมูเจ้าว่าไป
เออเออหันหน้ามาหาคนแล้วหันไปทางโน้น
อ่าเตะเตะไปที่ก้าค่ะคนสวยอ่า
แม่แม่ลุยลุยครับครับลูกเขยแม่ลงไปดำนาโดดๆลูกเขยขึ้นมาบ่ทัน
พี่พี่นาถอนถอนก้า หนูนาน่ารักค่ะนี่ค่ะพี่นาถอนก้าด้วยใช่ค่ะพี่หญิงอ่านี่อ่าชมกันได้เลยนะคะ
เดี๋ยวแม่จะซูมซูมนะคะซูมซูมดู
เมื่อกี้คุณหนูนาก็เตะเสยปากแอสสู้ไปแล้วนะครับ
ไปเอากาแฟฟรีร้านคุณกีนะคะ
เข้าปากเต็มเต็ม
แอดเบนเอามาไม่ได้นะคะนะคะเต็มเลยนะ
ไปเอาไปดำนาจาก
ครึ่งหนึ่ง
อย่างนี้
ครึ่งหนึ่ง
เสื้อแดงแอดสู้
เขาเรียกดึงกล้าโลกก้าค่ะโลกก้านะคะบ้านหนูเรียกโลกก้าเนาะ
ช่อง KOOHOOSOOTAR ค่ะกระโดดไปให้กำลังใจกันด้วยระวังเป็น
ไปต้าไปมากับย่า
ครับผม
ก้าเด้อหักคอก้าเด้อ
เอาคือบังย่าเจ้า ยืนมองได้ว่ายืนไม่ยืนบังกันได้เนี่ย โอเค แน่บังอีกแล้ว เออ อีหยังวะ โอเค อ่าหลังจาก แอสสู้ดำนาเรียบร้อยแล้วครับก็ชำระร่างกายนิดหนึ่งนะครับผม ต่อไปก็จะพาคุณย่าชีนะครับไปเตรียมตัวเพื่อที่จะ รำถวาย องค์ปู่ปริจิตร ให้กับ เอฟ ซี ในลำดับต่อไปนะครับ มันไม่หลุบเตี่ย
อย่าอย่าลงไปอีกนะลงไปอีกแล้วมันหลุบลงนะ มันมันเป็นกระพักนี้กระพักที่หนึ่ง แล้วพักที่สองมันก็จะลึกเลย
เป็นไง สำรวจรอบๆมีอะไรดึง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 บ้างไหมมีอะไรยื้อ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 ไหม มีก็ไม่รู้ตัวหรอกตอนนี้
มันคันอยู่อ่ะ คันตรงเนี้ย
คัน
คัน
คันเพราะหญ้าแหละมั้ง คันเพราะหญ้ากับดินหรือเปล่า
ขอย่าลงไปล้างตรงไหนเนี่ย
นี่ไงก็ล้างข้างๆพี่อ่ะ
มันเปียกแล้ว
เดินไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเอาเกือบให้ ใส่แตะด้วยกับมั้ง
เออ ไปรถก่อน
เออ
สนะมันเดินข้ามตรงนี้ไม่ได้
เอา
ฝากก่อนฝากก่อนไปเอาเกือบให้เนี่ย
ไปเดี๋ยวไปเอารองเท้าให้แอสสู้ก่อน นี่ดูสภาพ เดี๋ยวไปเอารองเท้าให้แอสสู้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง KOOHOOSOOTAR ช่องเรียชาแนลด้วยนะครับ
ว่า